รีวิวออฟฟิศวันนี้JobThai พามาทัวร์ตึก K Plus Building กันค่ะ ซึ่งก็เป็นออฟฟิศของ KBTG หรือว่าบริษัท Kasikorn Business-Technology Group นั่นเองค่ะทุกคน มาดูบรรยากาศโดยรวมกันก่อนค่ะทุกคนดูค่ะดีไซน์สวยมากเพดานสูงแล้วมีกระจกรับแสงธรรมชาติ บอกเลยค่ะว่าบรรยากาศน่านั่งทำงานมากๆ แล้วดูค่ะ พื้นที่ทำงานเขาเยอะมาก มาดูกันที่นี่เลยค่ะทุกคน K Plus Stadium เรียกว่าเป็นโซนไฮไลท์ของที่นี่เลย มีเวทีแล้วก็จอ LED ขนาดใหญ่เนี่ยให้ขึ้นไป present งานได้เลย แล้วพื้นที่นั่งก็รองรับคนได้เยอะมาก ถัดจากห้องเมื่อกี้นะคะ เดินออกมาก็มี napping area ด้วยค่ะทุกคน แล้วเตียงแคปซูลเขาก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะ นี่ค่ะ มีที่วางโน้ตบุ๊กให้ด้วย แถมมีปลั๊ก มีที่เสียบ USB ด้วยค่ะ มาถึงแล้วเราก็ขอลองนอนสักหน่อยค่ะ นอกจากห้องนอนแล้วนะคะ ยังมีห้องอาบน้ำในออฟฟิศด้วยค่ะทุกคน คือห้องอาบน้ำแบบจริงจังแบบเหมือนฟิตเนสเลย ส่วนโซนทำงานโซน co-working space ของเขานะคะ มีเยอะมากๆดูค่ะ มีหลายมุมสุดๆ นอกจากโซนทำงานแล้วนะคะ ก็ยังมีโซนดาดฟ้าที่เป็นพื้นที่สีเขียวด้วยค่ะ ซึ่งบนดาดฟ้านะคะ นอกจากจะเหมาะกับการพักสายตาจากหน้าคอมแล้วนะคะ เขายังมีโซนปลูกผักสวนครัวด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกะเพราพริก มะนาว บอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่น่าทำงานมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงคะคลิปนี้ชอบมุมไหนกันบ้างคะ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ แล้วก็อยากให้พาไปดูออฟฟิศที่ไหนอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ